สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ยามสายๆแล้วเนาะวันนี้ อยู่ที่ซุ้มน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศเบื้องหลังนะคะ แอบแอบแอบเพราะว่าถ้าเราไปถ่ายข้างหน้าเดี๋ยวเขาจะอาย วันนี้ วานโฟสก็พาอาหวาฝึกอะไรไม่รู้นะครับ กับลูกน้องนน ลูกน้องถ่าย คลิป อ่ะเอาทางงัด <laughs> นู่น ช่วงเช้าทำความสะอาดเสร็จทานข้าวกันเสร็จนะคะ ก็จะมาฝึกอวา ไม่รู้ได้เรื่องหรือเปล่านะคะ เราก็ชมบรรยากาศช่วงหลังบัลลังก์เพราะว่าถ้าเราไป ข้างหน้านี่เขาจะอายเลยจานโฟน อ่าอ่าเอ้ย อืมอืม เอาว่าฝึกเป่ามาโอแกนนะคะนน นนนดูลูกน้อง ดูลูกน้องถ่ายคลิปถ่ายคลิปสั้น เออ รู้สึกว่าจานโฟนจะโยกเอาวานะคะทุกคน โอเคไหมจาน ไปดูไปดูนะครับ <laughs> อาจารย์อย่าทำให้อาย อย่าทำให้เสียชื่อเสียง อ่อนอ่อนหมุน อ่ะตอนนี้ตอนนี้หมุนห่วงหมุนห่วง
หมุนนี่หมุนหมุนนี่หมุนหมุนนี่หมุนหมุนหมุนนี่หมุนนี่หมุนหมุนนี่เออหมุนนี่เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาวางหมุนเองเป็นไหม เอา ไปเก็บเองเลยโยนโยนไม่โยนลงน่ะไม่ต้องอันนั้นน่ะ เออ
เก็บหมุนเอง
เอาเก็บหมุน
เก็บหมุนเองนี่
เพราะว่าเขาไม่เคยให้หมุน เออหมุนเองเลยลูก
หมุนนี่หมุน
หนึ่งสองหนึ่งสอง เอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสองลุ้นลุ้น
หมุนมา ทำอะไร
เอาเอา ลืมวิชาแล้ว เออเอาโยกด้วยลูกโยกด้วยโยกด้วยโยกด้วย
สูงสูงสูง
โอ้ยจะกินแต่กล้วยได้ปัจจุบัน
หมุนนี่
ขี้เกียจแล้วไม่เอาไม่เอาไม่
เอ๊ะหมุนนี่ เดี๋ยว
เราจะหมุนเองแล้วนะ
อ่ะหมุนอ่ะหมุนหนึ่งสองฮึบอ่ะหมุนหมุนอ่ะ
เอาไว้เอาไว้
หนึ่งสองฮึบ
เออมันจะหมุนเองเดี๋ยวเอาปล่อยปล่อยมันปล่อยมันเลยทศ
หนึ่งสองหมุนหมุนอ่ะฮึบอ่ะ
อ่ะหมุนแล้วลูกแล้วเออ
ฮึบ
หาจังหวะอยู่เออ
หายไปดิหายไป
เราจะหมุนมือตาม เราจะหมุนมือตาม ว่าวาเขาเคยหมุนเองเขา
หมุนดิหมุนดิ
เออ
หมุนดิ
เออเอาลูกเอาโอ้ยโอ้ยเกร็งเกร็งเอาเกร็ง ควันควันและคนดูเกร็งหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้ย ครูฝึกเอาไว้เอาไว้ให้มันหมุนเลย
อ่ะหมุนหมุนอ่ะ
เออ
หมุนดิหมุน
เอาโยกด้วยโยกด้วยโยกด้วย โอ้ยหน้ามันมันน้อยดูอะ <laughs> ดูหน้าไหมหน้าเหมือนหน้าเหมือนอาหมูเลย
เอ็นไปดิ อ่ะหมุนเออหมุนดิ
เออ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 
หายดิหาหาเต็มเลย
โยกด้วยลูกโยกด้วยเอาโยกด้วยโยกด้วย
หาเต็มเลย
หมูทำดนตรี เดิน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  หน้ามันหน้ามันเกิน เอาโยนให้มันเก็บเองมั้ง อ่ะเก็บหมุนลูกเก็บหมุน
หมุนหมุนเลย
เออ
หมุนดิหมุน
เออปล่อยมันเดี๋ยวมันหาจังหวะเองมัน เออ เอาโอ้ยเราดูเกรงเกรงโทรศัพท์ก็จะไปตามหมุนลงหมุนแล้ว
เอาเลยหมุนดิหมุน
เอาไหมเอาไหม
หมุนดิเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาวะเขาตอนนั้นเคยใส่หมวกอยู่
ได้ต้องหาหมวกไปหาหมวกมาไว้แบบ เออ เออนั่นเห็นไหมลูกเออเห็นไหมเริ่มมาแล้ว เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวให้ทำไหม
เดี๋ยวจะหาหมวกมาให้ใส่
อืม หมุนก่อนลูกหมุนก่อนเออหนึ่งสอง หนึ่งสอง เออเห็นไหมน่ะเออวิชามาแล้วเอ้าเอ้าโยกโยกโยก โยกโยกโยก โยกโยกโยกเอ้ามันมันหน่อยลูกมันมันน้อยทำยังไงดนตรีเขาเต้นมันจนแต่คนเล่นห่วงไม่มันเลยทำยังไงดีนี่ เอ้าเอ้า มวยหมวกนี้ไม่ได้ต้องหมวกชาวนา
เปลี่ยนหายไหน
หมวกชาวนาไปไหนแล้วล่ะ
หายไปไหนแล้ว
อ่าเอาลุ้นอีกค่ะ หนึ่งสองหมุนเองเหรอ
สองครับหนึ่งสอง
เออ เอาหมุนเองหนึ่งสองเออ เอ้ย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 โอ้ยบนหน้ามันมันน้อย
หมุนดิหมุนดิ
อืม อ่าสุดยอดสุดยอดดูครับดูครับหมุนแบบโอ้โห เออเออเออ
หมุนดิหมุน
<laughs> เก็บค่าน้ำบ่ โมตังเก็บค่าน้ำหน่อยแล้วลูกเร็ว ตอนนี้เรา โอ้ยทำไมน่ารักแท้ เอาขาตั้งกล้องให้แม่ก่อนไม่ใช่
นี้ให้ช้างจำใส่ทุกคน
โอ้ ก็ไม่รู้
ว่าเอาหมวกไปให้เอาหวาใส่ว่า
ก็ไม่รู้ จะลองดู
หมวกขาตั้งกล้องไหมแม่โอ้เอาลองดู
ลองดูลองดูเฉย
เอาให้หมวกให้เอาหวาใส่แต่ตอนนี้โฟนให้เอาหวาใส่หมวกนะคะตอนนี้ น่ารักไหมครับดูหมวก หมวกกับขนหมวกกับช้างเอ้ยเอ้ยเอาหวา
ผมหล่อไหมครับ
ผมหล่อไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวหมู
ระวัง
เดี๋ยวก่อน
ผมหล่อไหมครับ
<laughs> รอไหมครับรอดูนะครับว่าวิชานี้ เอาหวาจะยังทำได้หรือเปล่า
วิชานี้เราฝึกบ่อยที่สุดแล้วนะ
นี่วิชาที่ง่ายที่สุด
ปะปะ
เอาวางไว้เลย วะก่อนวะวะก่อน
ปะปะ ปะเออ
เอาเก็บเก็บเก็บ
มาเก็บเก็บเลย
เก็บหมวก
เก็บหมดเก็บ เก็บเก็บ
เก็บหมวกเอาใส่ให้ใส่ใส่ใส่พี่แบนใส่พี่แบน
ใส่ดิใส่ดิ ใส่นู่นใส่นู่นใส่นู่นใส่ใส่ดิใส่ใส่
ใส่
ใส่แล้วใส่ วางดูดิ
นี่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 
นี่ใส่ดิ
ใส่หมวกใส่หมวกให้พี่แบนเร็วเอาเอา
ใส่ดิใส่ดิใส่ ที่อยู่
ใส่ เอาเอา จะเลือกหัววะเอาเอาอยากใส่พี่โฟสเอา
เอาเลือก
เอาเอาใส่ให้ใครดี
ใส่ ใส่ดิ
ใส่
ใส่
ว้าไม่ใส่
มาดิ
เอาอยากใส่ให้อาโต้เหรอ
มามาใส่ใส่แล้วใส่
เอาเออเอาเอาใส่
ใส่ใส่ใส่เอาเลือก
อาโต้ไปยืน
ใส่
เอาใส่
ใส่ดิ
นี่เอาเสื้อเอาเสื้อ
ยกขึ้นยกขึ้นเอาไหมเอาไหม
เอามาเอามาเก็บไว้
อู
เก็บ
ใส่แค่โต้
้
เก็บดิ
ใส่ใส่ใส่
ใส่
ใส่หัว ครับเออเก่งเก่งเก่งเก
เออ่
ง เอาไว้เอาไว้เอาไว้
นี่
เออใส่
ใส่ใส่เอออันนี้เหมาะเลยว่ะ
เออแม่นมากสุดยอดตบมือตบมือ เอาไว้หมูเมื่อกี้มันยังไม่ได้กดให้หมูเลย
เอาไหมเอาไหม
เอาไว้เอาไว้โอ้วิชาเนี้ยหวาแบบจำได้ดีมากเลย
เก็บ
เอาใส่
ไปดิเออเออ
ปึ๊บ โว้ แม่นยำแม่นยำสุดยอดสุดยอดสุดยอด เอารางวัลรางวัล
มา
จริง
เก่งมากเอาหวาเอามาเอาโยนไว้
เอามา
ใส่
ใส่ดิใส่ดิโอ้แม่นเลย
ปึ๊บโอ้ แม่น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 
โอ้
เขาอย่ามาเกาะโต๊ะ
จริงจริงเอาวนวนดิ
สุดยอดสุดยอด
นี่ดิ เออ
อืม
ครับไปดิครับดิครับด้วยครับไปดิครับ
ครับ
ครับไปดิครับไปดิครับครับครับไปดิครับ
ครับย่อด้วยลูกย่อด้วย
ครับด้วยย่อดิย่อดิย่อขาดิย่อดิ
เออ เอาไว้เอาไว้เอาเก็บ
ใส่ดิ
ใส่
ปึ๊บ
ปึ๊บ
เออ
เยอะเยี่ยม
เก่งเก่งเก่ง ครับ
เก่งมากเลยเห็นไหม
วิชานี้ได้อยู่
เออทีนี้เหลือวิชาอะไรหมู เอาเก็บอีกโอ้ยกล้อไม่ต้องยกไม่ได้แล้ว
ยกล้อกับนั่ง
งดเลยยกล้อขากระดูกไม่ดี
กับนั่งด้วย
ปึ๊บเออ
แล้ว ตัวอีกตัวอีก
เก่งมาก
เก่งมากครับ
ไหนลองแบบไม่มีนะ
เออเอาสั่งเลยเอาเอา เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เก็บ
ใส่ใส่พี่เบน โอ้แม่นจริงๆนะใส่เหมือนจับวางเลย <laughs> วิชานี้เหมือนแบบทำทุกวันเลยดู เก่งมากเก่งมาก
เหมือนชำนาญชำนาญ
ชำนาญการมากเอาใส่พี่โฟสสิเอาหลบสิ
เฮ้ย
เอาเลยมาไปดิ
ใส่พี่โฟสไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
ไป
ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
เอาไหมเอาไหม
มามา สูงสูงสูง
เอาใส่พี่โฟส
ไปดิ
โอ้ยผิดจับผิดจับหมวกผิดจับหมวกผิดเอาไหม โอ้ยอย่าบังกล้องแม่
ไปดิไปดิ
มันจับหมวกผิด
เอ๊ะ เอ๊ะนี่ ทำไม
เอาไว้
จับดิจับดิจับดิครับวนดิวนสูงดิสูง
เอ อ ครับเออเออจับเป็นหน้า
ใจดิใจ
เอาเก่งไหมครับ
เก่งเก่งมากครับ
ใส่ให้โตโต้ด้วย
เอาใส่ให้โต้หน่อยใส่ให้โต้หน่อย
โตอยู่ตรงนี้
ใส่ให้อโดโด
อืม
อ่ะเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปะปะ ใส่ดิใส่อ่ะใส่ ใส่ดิใส่
โต้อยู่เฉยๆอยู่เฉย
โอ้ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้ม
ใส่ดิ เอาใส่ไหมใส่ไหม
ๆไม่ต้องก้ม
ใส่ดิ
หัวขยับไปหน่อยวะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาบนบนดิบนเออ
ปุ๊บ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้อู้
เอาตัวอยู่ตรงนี้
โตอยู่เฉยๆ
อยู่ตรงนี้เออ
เอ
ไม่ต้องก้มหัวไม่ต้อง
อ
เอา
อะไร
ไม่ต้องก้มหัวอยู่นิ่งๆ
ใส่ดิ ใส่
ฮึบเออ
เออครับด้วยครับดิครับ
อู้รับรางวัล รับรางวัล
ครับ
สุดยอดสุดยอด อ่าขอบคุณนะคะ อี พี นี้ให้ชมความน่ารักฝึก ทักษะวาวานะคะนี่เดี๋ยวเราจะพยายาม ฟื้นฟูวิชากลับมา มีอีกหลายอย่างมีเป่าน้ำมนต์
ป้อนน้องด้วยป้อนน้องด้วย
เป่าน้ำมนต์ เป่าแคน แล้วก็อะไรอีกหมูเตะบอล เต้นนี่เต้นนี่ยังเต้นไม่ค่อยโอเคเลยเต้น
เดี๋ยวไปหาบอลมาให้
อืม
เอาบอลยางนะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะแม่แม่ดูแล้ว
ครับด้วยครับดิครับก่อน ครับด้วยครับ บา
เออ bye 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 แม่แม่ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบาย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 ลูก
ยบายด้วยบายบน บนบายครับดิครับ
bye bye สวัสดีค่ะ
บาย